สร้างขยะ เมื่อไหร่จะนอนหืม เมื่อไหร่จะนอน เอาน้ำอะไรมาทามึงหืมเอาน้ำอะไรมาทามือเอาน้ำอะไรมาทามือหืม หืมหืม หืม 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 เอาอะไรมาเช็ดเขา หืม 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 หืมกัดเขาทำไม อืม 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 อืมอืม ดูอะไร หืม ดูอะไร ดูอะไร มองอะไร ดูอะไร อืม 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 รักรักรักโอ้ยรักรัก รักไหมนั่นน่ะรักไหมนั่นน่ะรักไหมเว้ยแทะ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 ไม่แทะไม่แทะ อืมอืม รักไหม รักไหม ไปละ ละ ไปไหมอืมอืม รักนะ รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ ระวังร่วง อืม อืมรักนะจุ๊บจุ๊บ ไปละ เล่นด้วยละ เล่นด้วยละ เล่นไหม เล่นไหม อ่ะเล่นมาเย้มาแล้วมาแล้ววายวาย ไป ยิงปืนมายิงปืนยิง หนึ่งสองพิว หนึ่งสองพิวยิงยิงยิงสิพิว มาลงมาใหม่จึ๊บ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองยิงยิงยิงสิพิวลงมา เร็ว ไปนะไม่เล่นไปนะ ไม่เล่นไปนะ ไปนะไปละ หนึ่งสองพิว อืม อืม หนึ่งสองเอาหนึ่ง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 สองยิงยิงยิงสิ ยิง พิวเร็ว คันอะไร คันอะไร ยิงปืน โอ้ยไม่ยิง ไม่ยิงไม่เล่นนะนะอ่ะยิง ไม่เล่นแล้วนะยิงหนึ่งสองยิงนู่นยิงไปทางโน้นโอ้ อืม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 พิว ใส่กระสุนเร็วใส่กระสุนยิงหนึ่งสอง ไม่ยิงดิ อืม อืมอืมอืม หนึ่งสอง ยิง นะยิงไปทางโน้นอ่ะมือ อืม อืมอืมอืมพิว ป้อง ป้อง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  ป้องป้อง ป้อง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  เล่นต่อไหมไม่เล่นจะไปนอน เนี่ย เดี๋ยวมันก็ตก เอาล่วงล่วง โอ้เอา นั่งตรงไหนอ่ะ นั่งตรงไหนเออเอา อะไรอะไรเอาล่วง ล่วง ล่วง เอา ล่วงไหม อืมรักกันเหรอ รักกันเหรออืม อืม อืม เอาเอาคันหำ คันหำ ตลกเปล่าฟีฟ่าตลกเปล่า อ่ะตลกก็เปล่า ตลกก็เปล่า โอ้ตก เอา เอา อืม อืมอืม อืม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  ตก หายหลัง เนี่ย แถมมีแถม มีแถมเอ้ายิง หนึ่งสอง สามพิว บรรจุกระสุน บรรจุกระสุน ไม่บรรจุเหรอ ทำอะไร ทำอะไร ยิง ยิง ดิว ยิง ไหว แวว อะไร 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 อะไรแหวะ อะไร หนึ่งสองสาม อืม อืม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  อืม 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 อืมยิงวิ่งเลย จะถูอะไร ถูว่า เอาทำแบบเมื่อกี้มา เนี่ย เอาทำมาใหม่ ถูมา ไม่ถู โอ้ย ถูมา จู ถูมา ไปไหมขึ้น ไปยิงกระสุนดิตุง ยิงกระสุน หนึ่งสองสามเอาไปเลย ยิงกระสุนตุ้มโอ้ไม่ไป หนึ่งเอา อืม หนึ่งสองสาม ไปไหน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 โอ้จุง ยิงกระสุน หนึ่งสองอู้โอ้โหโอ้โอ้ อืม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  อืมอืม เมื่อยแขน เมื่อยแขนไม่เล่นได้ไหม ไม่เล่นได้ไหม ไม่เล่นนะเหนื่อย เหนื่อยแล้ว ยังไม่เหนื่อยเหรอว้า อืมอืมไป หนึ่งสอง แหมเท ทำเป็นเท ทำเป็นเท อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืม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  อืมอืมอืม อืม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 ตามอืมอืมอืม เอาดิ อืม เอา อืมไม่ต้องเตลิดไม่ต้องเตลิดเอออ่ะ อืม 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 <laughs> กระโดดไม่ขึ้นเหนื่อยแล้วเซ่ เหนื่อยแล้วเซ่กระโดดไม่ขึ้นอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหนื่อยแล้วเซ่ หนึ่งสองอืมออกมาห่างแล้วนะ ไหวไหม หนึ่งสองโดดอืมเอามาไหวไหมไหวไหม หนึ่งสอง หนึ่งสอง อืม เอา อืม ขี้ล่วงขี้หล่นเล่นจนขี้หล่นขี้ตกใส่แขนกับผม <laughs> วิ่งวิ่ง ตายตายตกใจตกใจว้ายน่าสงสารจังเลยตกใจ เจ็บไหม เจ็บไหม เล่นอีกไหม อ่ะให้มันเล่นอีกมา เล่นอีกมา อืมไม่เข็ด โชว์ อืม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  อืมอืม อืมอืม อืม อืม ไกลแล้วนะอืมกระโดด หนึ่งสองโอ้ย กระโดด กระโดดไหมไหวไหม ไหวไหมอ่ะนะอ่ะจุ้ง หนึ่งสองจุ้ง โดดไหม หนึ่งสอง เร็วมันตั้งหลักก่อน เนี่ย คิดว่าผมเหนื่อยไหม โอ้ยเอา มาตั้งหลักใหม่ หนึ่งสอง ตุ้งโอ้ย เหนื่อยแขนแล้ว เอามา อ่ะมา หนึ่งสอง ไม่ไปปุ้ง อืมโอ้ยโอ้ยเตลิด ไม่เตลิดดิ อืม อืม พุ่ง พุ่ง โอ้โหไม่ได้จังหวะอีก อืมอืมอืม อืมอืม อืม โดดได้แล้วไปไม่ต้องพินิหารมากแขนผมลายหมดแล้ว โอ้ย ลีลาเยอะ เหนื่อยแล้ว ไม่เล่นแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เอออะไรชวนอยู่นั่นแหละ ชวนอยู่นั่นแหละ ไม่เล่นแล้ว อืม อืม อ่ะไป ไปทางนี้สิ อืมอืมนั่นแหละเอาเหมือนกันเหมือนเดิม พุ่งพุ่งพุ่งไม่ต้องเละไม่ต้องกัดไม่ต้องแทะอืม อืม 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 ไปพุ่ง พุ่งที อะไรวะ อืม อืมอืม อืม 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 พอแล้วพอแล้วไปเถอะ เข้านอนเถอะนอนเถอะนอนเถอะ นอนนอน ไม่นอนอืมเอาอืม